ครับ ในคอมเมนต์ก็ใจเย็นแล้วครับ เดี๋ยวทางด้านสตาฟโค้ชจะจัดการแล้วครับถ้าหากต้องการ หา ข้อตัดสินแล้วครับ รักใครเชียร์ใครชอบใครครับพิมพ์ลงช่องคอมเมนต์ให้หน่อยครับรวมถึงกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับงานสื่อสารองค์กรครับเพจ Facebook ก็จะอัปเดตทั้งสกอร์แล้วก็ผลการแข่งขันรวมถึงตารางแล้วครับในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งก็จะเตะในวันพรุ่งนี้แล้วครับช่วง 15 นาฬิกา ดูบรรยากาศสนามไปก่อนครับจังหวะนี้ แต่บอลก็กลับมาเล่นแล้วครับตอนนี้ บอลของศรีสะเกษแล้วครับ ให้มาติดแล้วครับ ดักได้โดยสากิตครับ สุดท้ายบอลหลุดออกไป เป็นทุ่มครับโดย ทางด้านของราชภัฏศรีสะเกษครับ ยกขวามา ดักได้แล้วครับ ทางสกลนครจังหวะนี้สะดุดบอลแล้วเก็บได้ครับ พาลุยครับออกขวามาครับ บอลของอภิรักษ์ครับ ยังเปิดไม่ได้พาย้อนกลับมาลุยมาได้สวยครับแล้วจิ้มมาจังหวะนี้คืนกลับมาได้ครับบอลทางขวา จะเปิดแล้วครับ เปิดเข้ามาเคลียร์ได้ครับเป็นเตะมุมครับทางศรีสะเกษครับจะได้เปิดเข้ามาลุ้นตีเสมอ บอลเปิดเมื่อสักครู่ครับเป็นทางด้านอนุชาครับ พยายามลองเปิดเข้ามาแต่ก็ยังได้เป็น เตะมุมอยู่แล้วครับ ใครตัดเล็กเสียงดังครับ ฝากขึ้นมาดูนะครับอ้าวจังหวะนี้บอลแถวจังหวะที่เสาสองแล้ว ผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มครับ จะเป็นทางด้านราชภัฏศรีสะเกษครับได้ทุ่ม บอลทุ่มครับจะทุ่มเข้ามาเลยแล้วครับลูกทุ่มไกลครับอีกทีเด็ดของศรีสะเกษครับ วิ่งเข้ามาแล้วทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ขึ้นมงเขี่ยได้แล้วครับกองหลังแล้วเก็บได้จังหวะนี้ลุยมาสุดเส้นแล้วเปิดเข้ามา บอลหลุดออกหลังไปแล้วครับ จะได้เตะเปิดจากประตูครับทางด้านราชภัฏ สกลนครครับ เปิดยาวขึ้นมา มงครับจังหวะนี้ เก็บได้ครับศรีสะเกษ ไม่ถึง20นาทีแล้วครับในเกมวันนี้ ยังตามหลังอยู่แล้วครับราชภัฏศรีสะเกษ เพียงสกอร์เดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับในเกมนี้ บอลของศรีสะเกษเปิดมาทางซ้ายครับ เอาบอลลงอย่างนี้ไม่ดีแล้วครับเสียให้กับสกลนครสกลนครจะขอสวนบ้างครับ กิตติกุลให้มาวุฒิชัยครับวุฒิชัยให้ทางซ้ายยังไม่แม่นแล้วครับดักได้เหมือนกัน วิษณุพงษ์ให้มาตรงนี้ล้มลงไปได้ฟาวล์แล้วครับของทางด้านธนงศักดิ์ มีเปลี่ยนตัวครับข้างสนามจะส่งทางด้านหมายเลข22ครับศรีสะเกษภูชนะ ธนอุดรแล้วครับ โดยจะลงมาแทนทางด้านอภิรักษ์แล้วครับ เติมความสดใหม่ในฝั่งขวาบ้างแล้วครับ จะมาลุยเกมบุก ริมเส้นดูแล้วครับ เปิดเข้ามาแล้วมงตรงนี้อ้าวบอลตกหน้าประตูแล้วยังคว้าไว้ได้แล้วครับ ทางด้านผู้รักษาประตูสกลนครครับพันพิสาร ออกบอลมาจังหวะนี้มงมาแล้ว เก็บได้ครับวุฒิชัย บอลลงครับวุฒิชัยพลิกมาโดนเข้าเร็วเหมือนกัน จิ้มไม้เพื่อนได้อยู่ครับวุฒิชัยแล้วล่วงลงไปตรงนี้ให้บอลตรงนี้ก็ไม่แม่นครับหลุดออกข้างไป หูดีจริงๆ <laughs> ยืนข้างๆเหล็กเลยครับเมื่อสักครู่นะ <laughs> เอาบอลออกขวาครับ แล้วลุยมาครับ ให้มาจังหวะนี้แหมพลิกมาเกี่ยวบอลเล่นไม่ได้ครับหลุดออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มของศรีสะเกษครับ ทุ่มมาที่เจษฎาแล้วครับ ทางซ้าย บอลริมเส้นแล้วครับเปิดเข้ามาแล้วในกรอบบอลตกพื้นจังหวะนี้เก็บได้ครับศรีสะเกษ ขึ้นมาทางขวาครับผู้ชนะลองบรรจงเปิดเข้ามา แล้วจังหวะนี้ถึงผู้รักษาประตูแล้วครับ จังหวะเปิดของผู้ชนะแล้วครับเมื่อสักครู่ สุดท้ายบอลมันมาถึงพันวิสารอีกครั้งครับ เปิดมา แล้วลุยมาจังหวะนี้ยังเก็บได้ครับศรีสะเกษยกมาทางขวา พยายาม ลุยมาแล้วบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มครับศรีสะเกษจะได้ทุ่มครับ จะทุ่มไกลหรือเปล่าครับตรงนี้ อยู่ที่บอลนะครับทางด้านธนงศักดิ์ยืนใกล้ๆก็คงทุ่มเล่นสั้นๆมา บอลที่อนุชาครับ บอลเปิดจากประตูครับ โดยทางด้านพันพิสารแล้วครับจะเปิดขึ้นมา เปิดมาครับทางซ้ายเอาบอลลงจังหวะนี้พลิกมามีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับ รัฐภูมิครับให้มาตรงกลางวุฒิชัยล่วงลงไปครับวุฒิชัยผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร เก็บได้ครับ ทางด้านศรีสะเกษ แล้วเสียตรงกลางสนามให้กิติกุลกิติกุลลุยมากิติกุลกิติกุลให้มาติดแล้วครับ เก็บได้ครับชนะตนชนะตนพาบอลหนีมาก่อนเล่นสั้นๆแล้วครับ กลับมาที่ชนะตนครับ ออกซ้ายมา ยกมาจังหวะนี้มงมาครับแล้วตรงนั้นมีเพื่อนอยู่มงมาเก็บเล่นได้ไหม สุดท้ายเสียบอลให้กับสกลนครแต่สกลนครก็เสียคืนให้กับศรีสะเกษเร็วเหมือนกัน15 นาทีครับไม่ถึงดีแล้วครับเวลาในเกมตอนนี้มีธงล้ำหน้าครับเมื่อสักครู่ เป็นจังหวะล้ำหน้าครับราชภัฏสกลนครจะได้เปิดฟรีคิกแล้วครับ สวัสดีคนดูทางการถ่ายทอดสดแล้วครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีงานสื่อสารองค์กรไว้ด้วยครับ รวมถึงฝากช่องทาง TikTok แล้วครับ PBRU Official ครับอยากเห็นคอนเทนต์อะไรสำหรับน้องๆทีม TikTok ครับจะได้ลงไปสัมภาษณ์รวมถึงอยากเห็นบรรยากาศอะไรครับไปคอมเมนต์เรียกร้องกันได้แล้วครับ บอลทางขวาครับหลุดออกข้างไปเป็นทุ่มของศรีสะเกษครับ รักใครเชียร์ใครชอบใครครับพิมพ์ลงคอมเมนต์มาบอกผู้บรรยายหน่อยครับ บอลขึ้นหลังกลับมาใหม่ครับศรีสะเกษเวลายังมีแล้วครับทั้งสองฝ่าย หากอยากยิงทิ้งห่างออกไปก็ยังมีเวลาเช่นกันครับรวมถึงไล่ตีเสมอแล้วครับ บอลของสกลนครบ้างครับ พาลุยขึ้นมา แล้วตรงกลางไปได้ไหมครับสหกิจแล้วครับ ติดจังหวะนี้ศรีสะเกษครับเก็บได้ตรงกลาง ปล่อยมาครับข้ามหลอกมาจังหวะนี้ล่วงลงไปเป็นฟาวล์แล้วครับ วิษณุพงศ์ครับเรียกฟาวล์ให้กับทีม สัมภาษณ์โค้ชสกลให้หน่อยครับได้ครับก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ด้วยนะครับ PBRU Official ครับไปพิมพ์บอกในนั้นได้เลยครับ ให้น้องๆ TikTok ได้เห็นแล้วครับเพื่อความรวดเร็วครับ มีน้องๆทีม TikTok แล้วครับคอยดูแลอยู่ครับในทางด้าน PBRU Official ครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับอยู่ที่บอลเป็นทางด้านชนะตนครับ โดยซ้ายครับชนะตน หลองยิงเลยครับเท้าหนักแล้วขวาได้ครับ ทางด้านสกลนครครับพันพิสารครับ เก็บเข้าซองได้แล้วออกมาจังหวะนี้กิตติกุลได้ดวลแล้วครับกิตติกุลลุยมากิตติกุลจะดวลกันทางด้านผู้ชนะครับแล้วทางขวากิตติกุลยังของอยู่ครับ ให้มาแล้วจะลองยิงไหมด้วยซ้ายยังไม่ยิงแล้วครับบอลที่วุฒิชัยไหลมา อภิวัฒน์ครับ อภิวัฒน์คืนมาบอลที่วุฒิชัยครั้งหนึ่งวุฒิชัยหลอกมาแหมจะหลอก double touch ครับเคลียร์ได้ครับทางด้านศรีสะเกษ แต่ยังเก็บบอลไม่ได้ครับยังเป็นบอลของสกลนคร ลุยมาครับอภิวัฒน์โดนสกัดจังหวะนี้ยังไปไม่ได้อภิวัฒน์ คืนมายังแล้วครับยังคลองอยู่อภิวัฒน์ ให้มาตรงนี้ศรีสะเกษเอาแล้วครับแหมเคลียร์มาก็ยังไม่แม่นครับ ยังอยู่ที่ทางด้านยศพัฒน์ครับ พลิกมากิตติกุลให้มาเอาละครับทางซ้ายลองยิงด้วยขวาโอ้โหบอลข้ามคานแล้วครับ โดยพรหมพิริยะครับลองซัดดูครับอยากลุ้นแฮตทริกครับ ยังไม่ได้แล้วครับลูกนี้ข้ามคานออกไป มีโอกาสได้ลองครับทางซ้ายก็ลองยิงด้วยขวาดู บอลมันเหินข้ามคานออกไป เปิดขึ้นมา บอลของศรีสะเกษครับทางซ้าย ลุยมาจังหวะนี้ให้มาไม่ถึงแล้วครับจะให้พิภพแล้วสุดท้ายเขี่ยออกหลังไปก่อนครับเป็นเตะมุม จะได้เตะมุมเข้ามาลุ้นครับทางด้านราชภัฏศรีสะเกษครับ80 นาทีผ่านครับเหลือไม่ถึง10 นาทีดีก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลาครับ หากเป็นสกอร์นี้แล้วก็ทางด้านราชภัฏสกลนครครับจะไปรอชิงกับคู่ถัดไปแล้วครับ ดูอาการนักเตะบาดเจ็บก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวรับชมบรรยากาศข้างสนามก่อนครับ สำหรับผู้ชมทางบ้านครับถ้าอยากเข้ามาร่วมบรรยากาศในสนามก็ยังมีที่ว่างแล้วครับที่สนามจุฬานนท์กีฬาสถานมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับ ทางที่สนามครับเข้าชมฟรีครับแต่ของกินนี่เสียตังค์ครับ เดินเข้ามารับชมกันได้ครับ มีสแตนสองฝั่งครับ สะดวกฝั่งไหนหาที่นั่งที่ชัดเจนฝั่งนั้นมาดูบอลเปิดของศรีสะเกษเข้ามาเสาแรกทุบออกมาได้ครับ แล้วแถว2เก็บได้ครับทางศรีสะเกษแล้วครับ เปิดมาเขี่ยออกหลังไปก่อนเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับศรีสะเกษ เปลี่ยนตัวครับทางราชภัฏสกลนครครับจะส่งทางด้านหมายเลข10ครับ เจตพล อนุยาหงส์ครับ โดยเปลี่ยนกับทางด้านอภิวัฒน์ไข่ไร่หงส์ครับ ก็เซฟใบเหลืองของผู้เล่นแล้วครับมีใบเหลืองติดตัวอยู่ในเกมก่อนหน้าครับหากโดนในเกมนี้จะติดแบนครับ เปลี่ยนก่อนครับส่งเจตพลลงมา เปิดมาจังหวะนี้หลุดออกหลังไปครับเป็นบอลเตะจากประตู สกลขออีกลูกหน่อยสกลชนะเสียฮาร์ดหมูหันมาอีกแล้วครับหมูหันวายุไม่มายังมีหมูหันแล้วครับ ผู้ภาคทานในยังก็มีน้ำมีขนมอยู่ครับ ทางพี่ๆก็ดูแลทางทีมผู้บรรยายอย่างดีครับ ซื้อน้ำซื้อขนมมาฝากครับ ยังไม่มีจังหวะได้ทานครับตอนนี้มาดูเกมกันก่อนเกมต่อเนื่องครับเกมในคู่นี้ สุดมันทีเดียวครับช่วงต้นของเกมเอาพลิกมาได้ด้วยครับแต่มีฟาวล์แล้วครับ จังหวะบังบอลเมื่อสักครู่ได้ฟาวล์ครับราชภัฏสกลนคร อยู่ที่บอลครับทางด้านราชภัฏสกลนคร ฟรีคิกก็ระยะ ลองเข้ามาลุ้นได้อยู่ครับ อยู่ที่บอลเป็นพรหมพิทยาครับคนซัดฟรีคิกในเกมวันนี้ครับเป็นประตูไปแล้ว ระยะนี้อาจจะไกลกว่าลูกนั้นสักหน่อยครับจะลองไหมครับพรหมพิทยาหวดด้วยขวามาแล้วมงเปลี่ยนทางอย่างนี้บอลไม่ตรงกรอบครับ หลุดออกหลังไปแล้วครับ ศรีสะเกษก็เริ่มเร่งเกมแล้วครับเวลาเหลือน้อยแล้วในเกมวันนี้ ยังตามหลังอยู่ครับราชภัฏศรีสะเกษ อีกคู่ทีมไหนจะทีมไหนอีกคู่เป็นทางด้านราชภัฏเพชรบุรีกับราชภัฏสงขลาครับ ก็จะช่วงเวลา 19 นาฬิกาแล้วครับคู่ถัดไป หากคู่นี้ไม่ยืดเยื้อแล้วครับ บอลแนวหลังมาครับเจษฎา ชนะตนครับ ยกมาครับชนะตนออกทางซ้าย เอาบอลลงจังหวะนี้ไปได้ไหมครับทางด้านธนดลครับ ธนดลจะลุยมาช่วยได้ครับจะลุยบ้างลุยมาจังหวะนี้โดนบังแล้วสุดท้าย ผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์ของราชภัฏสกลนครครับ วายุเข้าชิงเซฟี่แพ้หมูรอแล้ว5ตัววายุนี่ ผู้บรรยายภาคคู่วายุนี่มีอาชีพมาตลอดครับ ขาดแค่จังหวะของวายุแล้วล่ะครับตอนนี้ ขนาดไม่ลงนี่ยังมีแฟนคลับตามมาครับก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok Pbru Official ครับมีคอนเทนต์ของวายุอยู่ครับเพิ่งลงวันนี้ครับน้องๆฝากมาแล้วครับไปกดติดตามมีใบเหลืองครับ เป็นทางด้านหมายเลข22ของราชภัฏศรีสะเกษครับ รับ gift voucher ไปผู้ชนะธนอุดรครับแล้วหากเข้าชิงได้ครับ ผู้ชนะจะติดโทษแบนแล้วครับเก็บใบเหลืองครบ2ใบครับเมื่อสักครู่ ทางด้านผู้ชนะธนอุดรครับ รับ gift voucher จากผู้ตัดสินในเกมวันนี้ครับ อยู่ที่บอลเป็นทางด้านเจตพลอนุยาหงครับ มีเปลี่ยนตัวครับข้างสนาม ส่งหมายเลข8ครับทางด้านศรีสะเกษครับทรงศักดิ์ แสงเพ็งแล้วครับแล้วก็ทางด้านหมายเลข14ครับเจษดาถุยลาครับ เปลี่ยนกับทางด้านวิษณุพงศ์ครับ แล้วก็เป็นทางด้านชินดนัยแล้วครับ เอาละครับเปลี่ยนตัวผู้เล่น4คนแล้วครับ ก็หาประตูตีเสมอแล้วครับศรีสะเกษแต่จังหวะนี้ฟรีคิกของสกลนครเปิดเข้ามา ลึกแล้วครับก็เข้าไปถึงมือผู้รักษาประตูได้ ออกเร็วมาครับทางซ้าย แฟนๆวายุครับอย่าลืมไปติดตาม TikTok Pbru Official ครับ มีคอนเทนต์ของวายุแล้วล่ะครับ มีสัมภาษณ์วายุแล้วครับอย่าลืมเข้าไปชมกันนะครับฝากกดตามด้วยครับ หลบมาตรงนี้สวยครับทางขวามีครับให้มาบอลทางชนะตนครับ ชนะตนลุยมาโดยซ้ายลองยิงแหมเสาแรกก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับทางด้านผู้รักษาประตูของสกลนคร พันพิสารแล้วครับเซฟลูกนี้ไว้ได้ยังยืนตำแหน่งดีครับ เปิดบอลมาครับพันพิสารมงมา เอาบอลลงครับ แล้ว จังหวะนี้ลุยมาได้ครับทางซ้ายที่วุฒิชัย ลุยมาวุฒิชัย ดีดไซด์มาข้างหลังแล้วครับตอกส้นมาให้เพื่อน อยู่ที่เจตพลครับทางซ้าย เจตพลลุยเข้าในเจตพลล่วงลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเก็บบอลจะโต้ได้ไหมครับศรีสะเกษข้างหน้านะมีวิ่งแล้วครับลองยกมามีความเร็วครับพี่ภพแต่ว่าเข้ามาสกัดได้ก่อนครับเป็นทางด้านนิพิษพลครับ มาช่วยเกมรับครับทุ่มมาเล่นทุ่มใกล้ครับ พี่ภพ
แต่มันชื่อไอ้นี่ไอซอส
ขออภัยครับไม่ใช่พี่ภพครับเป็นทางด้านธนดลครับเมื่อสักครู่
แต่ว่าอันนี้มันเหมือน
วายุคือลูกรักเขาตาลครับอ๋อ อย่างนี้นี่เอง <laughs> ว่าแฟนคลับเยอะเหลือเกินครับ
ไอ้นี้ด้วย
จริงว่าผู้บรรยายไม่รู้แล้วครับแต่แฟนคลับวายุนี่เยอะมากครับ
ไอ้ไฟล์แล้วก็ไปวาง
รวมถึงผู้อาชีพครับของวายุนี่ ค่อนข้างเยอะทีเดียวเปิดมาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้บอลหลุดออกหลังแล้วครับ
แปลว่าต้องไอ้นี่ ต้องปิดเปิดใหม่
ชมเกมกันต่อครับ
เพราะว่ามันไม่ขึ้นเพราะผมติดตั้งไปแล้วตัวมันปิดเปิด มันเลย
เป็นบอลเปิดจากประตูครับของราชภัฏสกลนคร เปลี่ยนตัวเหมือนกันครับทางราชภัฏสกลนครครับ หมายเลข20ครับจะลงมาแทนหมายเลข22ครับ แล้วก็หมายเลข11ครับลงแทนหมายเลข15ครับ เป็นทางด้านอนุชาครับกับทางด้านธนวัฒน์ครับจะลงสนามครับเปลี่ยนทางด้านอภิวัฒน์ครับแล้วก็รัฐภูมิครับออกไปพักก่อนครับเกมวันนี้ ขออภัยครับเป็นทางด้านสหกิจครับกับรัฐภูมิครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกครับ เปิดขึ้นมา เวลานะเหลือไม่ถึง2นาทีดีครับก่อนเข้าสู่ช่วงทดเวลา แล้วจังหวะนี้ มีฟาวล์แล้วครับ ให้เล่นได้เปรียบครับทางศรีสะเกษเล่นต่อ แล้วทางซ้ายนะหลุดมาแล้วครับอย่างให้ไม่ได้เสียการคอมบอลให้กับสกลนคร แล้วขอหยุดเกมแล้วครับมีเพื่อนมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็เตะออกให้ครับ หยุดดูอาการครับแล้วก็ทดเวลาในการแข่งขัน90นาทีหลัง90นาทีครับทดอีก5นาทีครับ ในครึ่งหลังแล้วครับ ทดเวลาบาดเจ็บ5นาที ชมเกมกันต่อครับทางด้านราชภัฏศรีสะเกษครับจะทุ่มเข้ามา ทุ่มเข้ามาแล้วครับทางราชภัฏศรีสะเกษ เจษฎา อีกครั้งหนึ่ง โยกเข้ามาในกรอบเขตโทษครับแล้วชกอย่างนี้เอาบอลหลุดแล้วครับแต่ไม่มีใครครับตรงนั้นเป็นฟาวล์ด้วยแล้วครับ จังหวะเข้าไปปะทะกับผู้รักษาประตูครับเป็นจังหวะฟาวล์
ถ้ามีผมบอกให้
ออกบอลมาแล้วครับทางซ้าย
ไม่
ให้มาตรงกลางครับจับไม่ดีครับตรงนี้แล้วยังแก้ได้อยู่ครับพรหมพิริยะ เล่นชิ่งมาจังหวะนี้กิติกุลจับบอลไม่อยู่ครับแล้วยังไปต่อได้ครับกิติกุลมีความเร็วกิติกุลเบียดล้มลงไปแล้วครับ แล้วยังไม่ฟาวล์แล้วครับกิติกุลยังเก็บบอลได้มาที่พรหมพิริยะเสียการครองบอลแล้วครับศรีสะเกษจะลองโต้ไหมดักได้เหมือนกันบอลออกข้างแล้วครับ เอาครับเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วล่ะครับ จังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับทางด้านราชภัฏสกลนครครับจะเปิดขึ้นมา เปิดเข้ามา บอลตรงกลางอย่างนี้เขี่ยมาก่อนครับศรีสะเกษมงดักไว้ได้ครับ พยายามจะพลิกบอลหลุดออกข้างเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่งครับของราชภัฏสกลนครส่งหมายเลข3ครับ วายุลีพรมครับเอาละครับวายุลงสนามแล้วครับเปลี่ยนกับทางวุฒิชัยแล้วครับกัปตันทีม ในช่วงเวลาที่เหลือครับมาดูครับวายุจะวาดลวดลายอะไรครับให้กับแฟนๆทางถ่ายทอดสดครับรวมถึงกับราชภัฏสกลนครแล้วครับ แล้วก็มาดูครับทางเวลาที่เหลือครับศรีสะเกษจะตามตีเสมอได้หรือเปล่าครับจะมีดราม่าในเกมวันนี้หรือไม่ครับ มีใบเหลืองครับทวงเวลาแล้วครับทางด้าน วุฒิชัยแล้วครับเมื่อสักครู่ เปลี่ยนตัวแล้วครับดึงเวลารับใบเหลืองไปครับวุฒิชัยหมายเลข8ของราชภัฏสกลนคร ทุ่มเข้ามาครับศรีสะเกษ บอลเปิดขึ้นหน้ามา มงมาอ้าวจังหวะนี้ตรงกลาง แล้วบอลจังหวะสองมีฟาวล์แล้วครับจังหวะเข้าปะทะกันเมื่อสักครู่เป็น gift voucher อีกใบครับใบเหลืองแล้วครับ จังหวะเข้าไปแย่งบอลของธนดลครับรับ gift voucher ไปครับเข้าปะทะกับผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่ เป็นใบเหลืองอีกใบแล้วครับมาแล้ววายุตาคุณแผนนี่ FC เบอร์3สกลมาแล้วจอมยุทธวายุมาแล้ววายุหมอลำวายุยิงเสียฮาร์ดมูหัน3ตัวครับนี่ วายุมาคนเดียวนี่เรียกเสียงฮือฮาจาก คอมเมนต์ทางถ่ายทอดสดแล้วครับ FC วายุครับก็ทางผู้บรรยายฝาก TikTok ด้วยครับ Pbru Official ครับคอนเทนต์ของวายุลงแล้วละครับอย่าลืมไปติดตามรับชมกันได้ รวมถึงอยากรับชมคอนเทนต์อะไรครับในการแข่งขันราชภัฏคิงส์คัพครั้งที่ 1 ที่ ราชภัฏเพชรบุรีแล้วครับก็คอมเมนต์มาได้เลยครับมีน้องๆทีมงาน TikTok ครับคอยดูแลอยู่ครับ เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ ลึกมาครับทางขวา ลุยมาครับกิติกุลบังได้แล้วครับศรีสะเกษแหลบอลถึงผู้สาตูโดนกดดันจังหวะนี้ แม่เกือบไปครับ จังหวะเข้ามาปั๊มบอลเร็วครับทางด้านวายุแล้วครับเกือบมีประตูเหมือนกันครับวายุ แต่ยังไม่ได้แล้วครับเมื่อสักครู่ เปิดขึ้นมาครับ ศรีสะเกษต้องลุยต่อเนื่องครับหากจะหาประตูตีเสมอในเกมได้เป็นลูกทุ่มครับเอาละครับ ศรีสะเกษจะได้ทุ่มเข้ามา ฝากสัมภาษณ์ใบบัว เดี๋ยวทางทีมงานก็จะรับไว้ครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าอยากให้เร็วไปคอมเมนต์ใน TikTok เลยครับ Pbru Official ครับ น้องๆจะได้เห็นคอมเมนต์ก่อนแล้วครับเพราะตอนนี้น้องๆนี่เกาะติดขอบสนามตลอดครับ บอลทุ่มไก่ครับศรีสะเกษทุ่มเข้ามาแล้วถึง สุดท้ายแหมพลิกยิงไม่ได้แล้วครับเมื่อสักครู่น่าจะเป็นทางด้านพิภพครับเขี่ยวมาก่อนครับสกลนครบอลทุ่มอีกครั้งของศรีสะเกษ วายุดาว TikTok ยิงได้วัวหนึ่งตัว ทุ่มเข้ามาครับ พิภพเสยมาแล้วขวาได้แล้วครับทางด้านพันพิสารครับก่อนล้มตัวลงไปก่อน เปิดขึ้นมา หมดเวลาแล้วครับราชภัฏสกลนคร ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วครับ ด้วยสกอร์2-1ครับเป็นทางด้านพรหมพิทยาครับซัด2ตุงพาสกลนครเข้ารอบชิงแล้วครับ ทำได้ดีทั้งคู่ครับ ส่วนทางด้านราชภัฏศรีสะเกษครับผู้ทำประตูเป็นทางด้านพิภพแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับในเกมวันนี้ก่อนจะไปพบกับคู่ถัดไปครับราชภัฏสงขลาแล้วก็ราชภัฏเพชรบุรีครับ พักสักครู่เดียวครับติดตามรับชมคู่ต่อไปครับว่าใครจะเข้าไปชิงกับราชภัฏสกลนครแล้วครับ สุดยอดครับทั้งสองทีมทางทีมงานถ่ายทอดสดแล้วก็ผู้บรรยายขอลาไปก่อนครับเกมนี้สวัสดีครับ
ราชภัฏเพชรบุรี เทคโนโลยีนวัตกรรมนำภาษา ดิจิทัลองค์ความรู้สู่คลังปัญญา เพชรนำค่ายกอัญมณีสีแผ่นดิน ราชภัฏคิงรับครั้งที่ 1 ตรา